ถือหนังติ๊กลงอาคมไว้ตลอด แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ยมันมาแล้วทุกคน เฮ้ย นี่เพื่อนนันก็ได้ยิงไปแล้วมันก็วิ่งไปอีกเลยนะครับทุกคน
เป็นไงล่ะทุกคน คืนนี้ผมจะเอามันให้ได้จริงๆทุกคน คืนนี้ยังไงมันก็เข้ามาทำร้ายผมไม่ได้ทุกคน เพราะคืนนี้ผมไม่กลัวอยู่แล้วทุกคน
นี่ครับเธอเพื่อนนันไม่ได้เอาหนังกระติกลงอาคมมานี่พวกเราน่าจะเอามันไม่อยู่จริงๆครับผม
ใช่มีวางเกียรติมันแน่เพื่อน รอดูรอดู
ตอนนี้มันดีไปแล้ว
รอดู รอดู
รอมันออกมา
ตอนนี้มันพัดเกมหนักเลยนะทุกคน ต้องยิงมันตรง หัวใจเท่านั้นนะทุกคน ไอ้นี่ตัวนะทุกคนเฮ้ย เสียงทุกคน
มันเสียงคนครับ
ไม่เห็นอะไรแวบๆไหมทุกคน
เฮ้ย มันออกมาอีกแล้วนะครับทุกคนเฮ้ย
มาเลย หมดแล้วครับพระวะตัวอะไรตัวสมาธิ ไป เพื่อน หาไม้
ครับสวัสดีพวกพี่ๆพวก FC ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มาพิสูจน์ สมิงที่พวกพี่เชนพวกพี่ด้าเคยมานะครับวันนี้ผมก็มากับเพื่อนครับ
สวัสดีครับน้องนันนะครับทุกคนก็วันนี้ผมกับเพื่อนวัดก็ จะมาจับสมิงอีกครั้งนะทุกคนก็คราวที่แล้วที่ผมเคยได้มากับพี่เชนนะทุกคนก็คราวนี้ก็ผมก็จะมาจับกับเพื่อนวัดนะทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยทุกคน
ตอนนี้ครับผมก็จะมาจับสมิงกับเพื่อนนันครับผมนี่ก็มาถึง
ตอนนี้นะครับทุกคน
ทางตรงนี้นะ
ได้ให้ผมมาทุกคน
ที่
ทีนี้ผมก็ได้เดินทาง
สมิงเป็นพานอยู่แถวนี้ครับผม
มาจากบ้านแล้วนะทุกคนเพื่อจะมาจับสมิง
ผมมากับเพื่อนนั้นแค่2คนนะครับ ผมก็จะมานั่งห้างเพื่อมา จับสมิงครับผม ครับ ตอนนี้ก็ถึง ห้างแล้วนะครับผม เนี่ย
ไม่รู้ว่าคืนนี้สมิงจะออกมาไหมทุกคน
บนห้างอยู่นี่ครับผม
เดี๋ยวผมจะรีบ
นี่ก็สูงอยู่นะครับผม
ตามนะทุกคน ว่าคืนนี้มันเต็มดวงจริงนะทุกคน
เราจะมาได้ร่วมพิสูจน์พร้อมกันเลยนะครับผม ว่าสมิงตัวนั้นมันจะเป็นจริงไหมครับ
ไปเพื่อนวัด แต่ว่าเรารีบขึ้นห้างกันดีกว่า
ไปเพื่อน
ทุกคนครับผมต้องขออนุญาตขึ้นห้างกันก่อนนะทุกคน
ครับ ก็นี่ครับผมได้ขึ้นมาอยู่บนห้างแล้วนะครับ
เพื่อนวัดก็ได้ขึ้นห้างเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็ผมก็
ก็
จะนั่งซุ่มในบนห้างนะทุกคนก็คืนนี้สมิงตัวนั้นจะออกมาไหมทุกคน
เลยมานั่ง ดูสมิงครับผม
ว่าคืนนี้ผมจะนั่งปิดไฟดีกว่าไหมเพื่อน ปิดไฟดีกว่า
ปิดไฟอ่ะ
ใช่ ทุกคนผมจะปิดไฟ นั่งเงียบๆนะทุกคน
เพื่อนบอกปิดไฟครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้สมิงจะออกมาไหมครับทุกคน นี่ผมก็ไม่เคยมา อันนี้ผมมาครั้งแรกเลยนะครับผม ผมมากับเพื่อนนานครับ
ไม่มีใคร
มากันแค่ 2 คนนะครับ
เจ็บนะทุกคนแค่บาดเจ็บเฉยๆนะทุกคน ก็คืนนี้ก็ ผมก็จะมาดูอีกครั้งนะทุกคน
รอดูสมิง
ตอนนี้ผมได้ยินแค่เสียงนะทุกคน เงียบมากนะเพื่อนนะ
ใช่เพื่อน พระจันทร์ก็เต็มดวงด้วยนะครับผม
ใช่ครับทุกคน คืนนี้บรรยากาศก็ขนลุกมากทุกคน เงียบมากทุกคนกลางป่า ตอนนี้ผมกับเพื่อน เริ่มสัมผัสอะไรบางอย่างแล้วทุกคน ได้ยินเสียงแบบเพื่อน
เฮ้ยได้ยินเพื่อน เฮ้ย
ได้ยินเสียงนะทุกคน
เพื่อนนั้นได้ยินเสียงผมก็ได้ยินเสียงนะครับทุกคน
มาแล้วทุกคน
มีอะไรไม่รู้เดินมา
ดีกว่าเพื่อน กลัวไหมเพื่อนวะ
ไม่กลัวเพื่อนมีหนังกระติกลงอาคมนะครับผม เพื่อนหนันก็จะจับมันให้ได้ครับผม
เดี๋ยวคืนนี้ถ้าเราเจอเดี๋ยวเราลงไปยิงเอง
ได้เลยเพื่อน
เดี๋ยวเองอยู่บนห้างอะ
ได้ คนนะเฮ้ยคนได้ยินเสียงเฮ้ยนี่ครับทุกคน เฮ้ยสมิงได้โผล่ออกมาแล้ว
อยู่นะสมิง
สมิงดูเหมือน
อยู่ดูโลป่ะ
เฮ้ยมันสั่งให้ลงไปครับ
คนมันเรียกให้ผมลงไปนะทุกคน
มันเหมือนข้างมากนะครับผม
ต้องการอะไรครับ คืนนี้ผมกับเพื่อนวัดแค่มาพิสูจน์ให้พี่ๆ FC ได้ดูนะครับ
เฮ้ยมันให้พวกผมลงไปครับผม
ผมว่าจะคุยให้รู้เรื่องสมิงเลยนะ มันเรียกผมลงไป
เฮ้ยมันค้างเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะ พี่วัดถือดิ
อุ้ย
อุ้ยทุกคน
เฮ้ยหยุด
หยุดนะ เพื่อนเดี๋ยวเอาหนังตียิงอะคมยิงมาเนี่ย
เฮ้ยระวังตัวด้วยนะเพื่อน
โอเค นี่ครับ นี่นะทุกคนหนังตีลงอาคมนะผม
นี่ครับ นี่ครับมีหนังกระติกอาคมนะครับ ผมก็ไม่กลัวครับผม
ไป โดนแล้วทุกคนโดนแล้ว
คนเฮ้ยมันหนีไปแล้วเพื่อน เฮ้ยมันหนีไปไหนวะ
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวไม่ต้องรีบลงจากห้างมันหลอกล่อให้เราลงไปนะมันบาดเจ็บอยู่
เฮ้ยเพื่อน
เดี๋ยวไม่ต้องลงไปเพื่อนว่าเชื่อเรา
เฮ้ยเพื่อน
ทุกคนครับเดี๋ยวผมก็ได้ยิง กลางหน้าอกเลยนะทุกคน น่าจะบาดเจ็บหนักเลยทุกคน
ใช่ เพื่อนนั้นยิงเข้าไปเต็มๆเลยครับผม
เฮ้ยทุกคนเห็นไหมนะ
ตอนนี้มันก็เจ็บอยู่นะครับเฮ้ยมันชี้หน้าด้วยทุกคน
ยุกโลป่ะ
เฮ้ยมัน
ยีตปิงนะป่ะ
จะกินพวกเราครับผม แต่พวกผมไม่กลัวนะครับมีหนังกระติกลงอาคมครับ มันจะฆ่าพวกเราให้ได้ครับผม เฮ้ย
อยู่นะ พูดดีๆไม่ชอบอยากให้แบบ โดนนั่งกับเด็กอาคมก่อนใช่ไหม ถือเพื่อน สงสัยมันต้องลองของอาจารย์ทักละ
นั้นก็ลง
ไป โดนแล้วทุกคน
เฮ้ยมันหนีไปอีกแล้วทุกคนเฮ้ย ตอนนี้มันเจ็บหนักจริงเพื่อน มันเข้าไปเต็มๆเลยนะครับทุกคน
เพื่อนเดี๋ยวเราอยู่บนทางอะเดี๋ยวเราลงไปดูเองโอเคป่ะ
เฮ้ยระวังตัวด้วยนะ
โอเค
ตอนนี้เพื่อนนั้นก็จะลงไปครับ จะลงไปพิสูจน์ให้พวกพี่ๆ FC ได้ดูนะครับผม
ครับผม
นี่เพื่อนนั้นก็จะลงไปครับ
เราอยู่บนทางนะเพื่อน
ได้เพื่อน ระวังด้วยสมิงตัวนี้มันค้างจริงเพื่อน มันน่าจะค้างจัด
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ลงอาคม ถ่ายไว้เลย สมิง อยู่ไหนในจิงก็ออกมา มาดิ
เฮ้ย ระวังตัวด้วยเพื่อนมันมาแล้วเพื่อน
มาดิ ไป เพื่อนลงมาเลยมันบาดเจ็บแล้ว
มันเจ็บเพื่อน
ลงมาเลยเพื่อน อันนี้มันบาดเจ็บหนักเลยเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน
ทุกคน ผมก็ได้ยิงมันบาดเจ็บหนักเลยนะทุกคน
เพื่อนนั้นก็ได้ยิงมันบาดเจ็บนะครับผมก็ขอลงไปก่อนนะครับผม
ทุกคนอยู่นะทุกคน ให้ดีๆให้ดีๆ เห็นไหมทุกคน ทุกคน ผมตั้งกล้องทุกคน
สมิงอยู่นี่ครับผมทุกคน เพื่อนหนันก็จะไปสู้มันนะครับ
ถือดิเพื่อนถือดิวันนี้มันจะเข้ามาเร็ว ถือ
ทุกคนโดนเต็มๆเลยครับทุกคน
เฮ้ยยายยายฮะ
โอ้ยโดนเต็ม เต็มเลยนะครับทุกคน เฮ้ยมันหนีไปแล้วทุกคน
นี่แล้วทุกคน เป็นไงบ้างเพื่อน สมิงตัวนี้ทุกคนไม่มีใครมาจับได้นะทุกคน ผมรู้แล้วต้องยิงจุดอ่อนมาแล้วทุกคนตรงกลางหัวใจนะทุกคน ซึ่งมันจะบาดเจ็บนะทุกคน เพื่อนมานั่งนี่เดี๋ยวมันก็มาอีก เพราะคืนนี้มันเป็นพระจันทร์เต็มดวงได้เพื่อน
ใช่เพื่อน
ยังไงมันก็ต้องออกมาหาเราอีก ทุกคนเดี๋ยวผมจะนั่งปิดไฟดูทุกคน ถ้ามันออกมาแล้วทุกคนผมจะยิงตามมันคืนนี้เอาให้มันเจ็บหนักเลยนะทุกคนแล้วก็จะให้พี่ดุงมันจับตัวมันเลยนะทุกคน
ใช่เพื่อน
ปิดไฟดีกว่าเพื่อนปิดไฟ ตอนนี้ไม่รู้มันจะออกมาอย่างไรทุกคน ผมจะนั่งเงียบไว้นะทุกคน เพื่อรอดูมันออกมานะ เพราะนั่นแหละตัวอย่างของผมก็จะถึงมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน
ใช่เพื่อน
คืนนี้ยังไงผมก็
ก็รอดูมันออกมาครับผม
จะไม่ให้ผมโดนทำร้ายนะกับเพื่อนวัด เพราะเพื่อนวัดก็ไม่เคยมานะทุกคนเพิ่งมาพิสูจน์กับผมเป็นครั้งแรกนะ
ใช่เพื่อน
ผมจะไม่ยอมให้เพื่อนผมบาดเจ็บแม้แต่เล็กน้อยนะทุกคน
ก็รอดูมันออกมาครับทุกคน อุ้ย มันมาอีกแล้วทุกคน
มาทุกคน
ทุกคนมาแล้วทุกคน มาอีกแล้วครับทุกคน เป็นแบบนี้
มาดิมา
ทุกคน เหมือนสมิงตัวนี้มันจะไม่ยอมง่ายๆนะครับผม
อย่ามาลองดีก็หนังกระติกลงอาคมเหรอ
มันจะเอาพวกผมไม่ได้เลยนะครับผม
แน่จริงก็เข้ามา
เพื่อนนั้นก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ
ทุกคนคืนนี้ผมจะเอามันให้ได้นะทุกคนเป็นหนึ่งตัวนี้ไม่มีใครจับได้นะทุกคน มันจับให้อยู่เลยนะทุกคนคืนนี้ ผมหวังว่ามันจะไม่กล้าเข้ามาใกล้ผมนะทุกคน เพราะคืนนี้ผมเอากระสุนมาเยอะมากทุกคน โอ้เห็นไหมทุกคน เหมือนมันซุ่มโจมตีเราตลอดเลยทุกคน มันก็ซุ่มโจมตีเราตลอดเลยนะทุกคนแต่มันไม่กล้าเข้ามานะทุกคน เพราะผมเด็ดถือหนึ่งบิ๊กลงอมไว้ตลอด ในจริงก็เข้ามา
เฮ้ยมันมาแล้วทุกคน เฮ้ย นี่เพื่อนนันก็ได้ยิงไปแล้วมันก็วิ่งไปอีกเลยนะครับทุกคน
เป็นไงล่ะทุกคน คืนนี้ผมจะเอามันให้ได้จริงๆทุกคน คืนนี้ยังไงมันก็เข้ามาทำร้ายผมไม่ได้ทุกคนเพราะคืนนี้ผมไม่กลัวอยู่แล้วทุกคน
ใช่ นี่ครับเธอเพื่อนนันไม่ได้เอาหนังกระติกลงอาคมมานี่พวกเราน่าจะเอามันไม่อยู่จริงๆครับผม
ใช่มีหวังเจ็ดมันแน่เพื่อน รอดูรอดู
ตอนนี้มันดีไปแล้ว
รอดู รอดู
รอมันออกมา
ตอนนี้มันพัดเจ็บหนักเลยนะทุกคน ต้องยิงมันตรง หัวใจเท่านั้นนะทุกคน ไอ้หนึ่งตัวนะทุกคนเฮ้ย เสียงทุกคน
มันเสียงคนกัน
ไม่เห็นอะไรแวบๆไหมทุกคน
เฮ้ย มันออกมาอีกแล้วนะครับทุกคนเฮ้ย
มาเลย หมดแล้วครับพระวัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไป เพื่อนเพื่อน หาหมายด้วยนะมาดิ ที่มาคุยแล้ว
ตอนนั้นก็ยิงมันไปแล้วมันเจ็บมันก็ออกไปเลยนะครับทุกคน
คน มือคืนนี้มันจะมาจ้องทำร้ายผมไม่ได้นะทุกคน ตอนนี้ทุกคน ไม่รู้มันจะออกมายังไงทุกคน ผมว่ามันบาดเจ็บหนักมันไม่กล้าออกมานะทุกคนเอาไงดีเพื่อน ผมว่าคืนนี้เรากลับก่อนดีกว่าก่อนไหม
ใช่เพื่อนเดี๋ยว
พอเรามาแค่สองคนเองทุกคน เนี่ยผมก็มากับเพื่อนวัดสองคนจริงๆนะทุกคน
ใช่ ใช่เพื่อน
ไปเพื่อนอันนี้เราก็อยู่กลางป่าเลยนะทุกคน
ใช่
ไม่รู้ถ้าเราอยู่ต่อไปเราจะเป็นอาหารให้มันไหมทุกคน
ใช่มันจะอันตรายมากกว่านี้ครับถ้ามันดึก
ทุกคนครับ วันนี้ผมกับเพื่อนวัดต้องขอตัวกลับไปก่อนนะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
งั้นผมก็ขอตัวกลับก่อนนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน